โชคดียังมีลมหายใจต่อในวันนี้ลูกทั้งหลาย จงอย่าให้ลมหายใจเข้าออกโดยที่ไม่รับรู้นะคะ อย่าหายใจทิ้ง เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะหมดลมเมื่อไหร่ เมื่อเรามีลมหายใจก็จึงใช้ประโยชน์นะคะ รีบใช้ประโยชน์จากลมหายใจตรงนี้แหละ เราไม่ต้องไปเรียนอะไรทางนอกภาษาปริยัติอะไรทั้งหลาย ไม่ต้องไปเรียนตำราอะไรทั้งหลาย ขอให้มาเรียนในใจเรานี้นะคะ มาเรียนจาก นะคะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเรานี่แหละ เรียนในขันธ์ห้าเรานี่แหละ ศึกษาตรงนี้ ว่าขันธ์ห้าทำงานยังไงกายเราเนี่ย ตื่นมานี่กายมันเจ็บท้องปวดท้องให้พาเข้าห้องน้ำถูกไหม นะ เกิดเวทนาขึ้นมาคือปวดท้อง นะปวดฉี่ขี้เยี่ยวอะไรทั้งหลายนี่แหละ ให้เรียนจากตรงนี้นะคะ เวทนาตรงนี้ความรู้สึกตรงนี้มันทุกข์ขึ้นมา พอปวดท้องขึ้นมาเป็นเวทนาที่ร่างกาย จิตใจก็ทุกข์ขึ้นมาแล้วถ้าไม่เอามันไปออก นั่นแหละ นะคะ นะ ในกายของเรานี่แหละนะคะ ทั้งกายหยาบและกายละเอียดเนี่ยมันทำงานคู่กันนะกายละเอียดก็คือความรู้สึกนั่นเอง ในจิตในใจของเรา พอเรา หิวขึ้นมาถ้าไม่พามันไปกิน ไม่พามันไปดื่มมันก็ทุกข์อีกนั่นแหละ เราก็เรียนจากกายตรงนี้แหละนะคะ กายหยาบของเรานี่แหละ เดี๋ยวร่างกายเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ถ้าไม่พาไปเอาออกก็ทุกข์ เดี๋ยวร่างกายหิว ถ้าไม่พามันไปดื่มไปกินมันก็ทุกข์ ให้สังเกตตรงนี้นะ ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจว่า เจ็บปวดทุกข์ทรมานมันก็ไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวเอาไปออกมันก็หายไปแล้วนั่นแหละมันไม่เที่ยง มันอยู่ในไตรลักษณ์เห็นไหมเห็นแล้วยังเห็นไตรลักษณ์แล้วยัง แค่ใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ สักพักมันหิวขึ้นมานะเช้ามาเรายังไม่ได้เอาอะไรเข้าไปในปากในท้องเลย นะคะ มันก็หิวกระหายขึ้นมาเนี่ย นะก็ต้องรีบไปชงเครื่องดื่มเครื่องชงที่มีประโยชน์ นะพวกธัญพืชพวกอะไรทั้งหลายตระกูลถั่วทั้งหลายถั่วห้าสีอะไรเมล็ดธัญพืชชงเข้าไป นะ จากนั้นนะสายๆมาใกล้เที่ยง 11 โมงมันก็หิวแล้วอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีอาหารเข้าไปนะคะ ผักผลไม้อาหารการกินที่ให้มันครบ5หมู่ จะกินโปรตีนก็จากพืชได้ไม่ต้องโปรตีนจากสัตว์ก็ได้ ถ้าเป็นของสัตว์ก็สัตว์ที่มัน แห้งแล้วนะคะ มันที่มัน <coughs> ไม่ใช่สัตว์ที่มันกำลังดิ้นพลาดพลาดอยู่นั่นนะอันนั้นก็อย่าไประลึกถึงมัน ระลึกถึง เนื้อสัตว์อะไรที่มันแห้งแล้วมันแปรสภาพแล้วอันนั้นได้อยู่ แต่ถ้าจะใช้แทนนะคะ พวก พืชตระกูลถั่วทั้งหลายมันมีโปรตีนสูงมาก แล้วก็กินอันนั้นแทนก็ได้ พืชพันธุ์ธัญญาหารมันก็มีครบนะคะ สารอาหารครบเลย เราเป็น เป็นสัตว์มนุษย์ที่เป็นตระกูลเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เรามาสังเกตวัวควายนะที่มันเลี้ยงลูกด้วยนมนะมันกินแต่หญ้า มันยังอุดมสมบูรณ์และร่างกายอุดมสมบูรณ์แข็งแรงทำงานให้เราได้ด้วย เรากับวัวควายมันก็อยู่ในสปีชีส์เดียวกันนะคะ สปีชีส์เดียวกัน ฉะนั้นเราอย่าไปบำรุงบำเรออะไรในเนื้อสัตว์ใหญ่อะไรที่เอามาบำรุงร่างกายมันป่วยนั่นเอง วัวควายมันยังไม่เห็นเป็นโรคประสาทเป็นโรคจิตเลย สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายมันก็มีแค่เจ็บป่วยตายแค่นั้นเองนะร่างกาย มันได้โรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็ป่วยแล้วก็ตายมันไม่มีเป็นโรคอะไรเหมือนมนุษย์นะ เพราะมนุษย์มันไปกินเนื้อสัตว์เนื้ออะไรที่มันแบ่งเซลล์ผิดมันจึงเป็นมะเร็ง มันจึงเป็นเนื้องอกมันจึงเป็นโรคจิตโรคประสาทนั่นเองนะคะนี่แหละถ้าเราฉุกคิดตรงนี้นะ เราเป็น ประเภทสัตว์นะคะสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ก็กินพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เรามีอยู่นั่นแหละมากมาย นะอุดมสมบูรณ์กว่าสัตว์ที่เดรัจฉานที่เขากินอีกนั่นเขากินแต่หญ้ากินอะไรไป เรานี่ สัตว์ที่มันหญ้า อาหารที่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย แค่กินแค่นี้เราก็แข็งแรงแล้วนะคะ บำรุงเฉพาะร่างกายขันธ์ที่หนึ่งนี่แหละ ส่วนจิตใจนี่เราต้องใช้ ลมหายใจใช้เวทนาใช้ความรู้สึก นะคะใช้ สติปัญญานั่นเองนะคะดูแลจิตใจ ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะดูแลกันไปแต่ว่าดูแลใน แตกต่างกันไปนั่นเองร่างกายแล้วก็บำรุงด้วยอาหารน้ำสะอาด พวกพืชธัญพืชทั้งหลาย ทุกชนิดที่มันกินแล้วไม่มีพิษ ส่วนจิตใจนี้ต้องฝึกนะคะต้องฝึกชำระจิตชำระใจใช้หลักธรรมนะคะใช้ศีลใช้ธรรมดูแลจิตใจ ศีลธรรมมันก็ยังเป็นนามธรรมอยู่เราต้องอาศัยลมหายใจนะคะนำ นะหลักธรรมทั้งหลายเข้าไป ลมหายใจมันเป็นกายละเอียดนะให้กายละเอียดนี่แหละนำคุณงามความดีเข้าไปในร่างกายนะคะ คุณงามความดีก็คือความว่างนั่นเองนะคะ ลมหายใจมันมีสารออกซิเจนนะคะมันมีธาตุออกซิเจนเข้าไป มันไปรักษาธาตุขันธ์ได้ทั้งดินน้ำลมไฟแล้วก็มันไปทำให้ร่างกายจิตใจของเรานะคะสะอาดบริสุทธิ์ มันมีพลังงานพิเศษเป็นพลังงานปรมาณูหรือพลังงานกัลปะ ปรมาณูนี่ยังเป็นพลังงานที่หยาบอยู่ใหญ่อยู่นะคะพวกอะตอมพวกปรมาณูเนี่ยของทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นพลังงานที่เล็กของทางวิทยาศาสตร์ แต่ที่เล็กกว่าวิทยาศาสตร์คือกลปะ นั้นในลมหายใจมีพลังงานกลปะที่แทรกซึมอยู่ในนั้นเวลาเราสูดเข้าไปเนี่ยพลังงานกลปะหรือพลังงานนิพพานเนี่ยมันจะไปปรับธาตุปรับขันธ์ให้ร่างกายเราสะอาดบริสุทธิ์ สิ่งที่ไม่พึงประสงค์มันก็จะหมดไปเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันจะเกิดดับเกิดดับคือมันจะขับของเสียออกมานั่นเอง ของดีๆมันจะเก็บไว้ในร่างกายนะคะของเสียมันจะขับออกมาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือหน้าที่ของออกซิเจนคือลมหายใจนั่นเอง แค่เรามีหน้าที่สูดลมเข้าไป สูดเข้าปล่อยออกสูดเข้าปล่อยออกอยู่ตลอดเวลา สูดเข้านี่คืออากาศดีนะ โดยเฉพาะช่วงกลางวันเนี่ยวันนี้อากาศเย็นอากาศหนาวด้วยนะคะขนาดเวลานี้นะก็น่าจะ11 โมงแล้วล่ะนะคะ ใกล้เวลาเพลของแม่แล้วล่ะ อากาศเย็นมากวันนี้นะคะ ปากซีดหน้าซีดเลยวันนี้เย็นนะคะเย็นมากก็เลยใส่เสื้อที่มีคอนะคะแม่จะหาเสื้อที่มีคอมาใส่ต่อไปนี้มันเย็นนั่นเองนะคะ พอใส่เสื้อที่มีคอแล้วมันก็ทำให้ไม่ไอ นะคะ หัวเราไม่มีผมนะคะถ้าอยู่ในบ้านถ้าไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ใส่หมวกได้ แต่เวลาทำคลิปเราก็ไม่อยากจะใส่หมวกนะคะมันไม่สุภาพ นะก็ใส่ตอนที่เราอยู่ปกตินะคะ นั่นแหละ ในออกซิเจนมันมีพลังงานกัลปะขอให้ลูกมีสติอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาเวลาสูดเข้านี่มันจะเป็นออกซิเจนเข้าไปนะเป็นอากาศดีอากาศที่มีประโยชน์ แต่เวลาเราหายใจออกเนี่ยมันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง เวลาหายใจออกไปเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันจะออกไปนะคะมันจะออกทุกรูขุมขนเลยทุกรูทวารทั้งหลาย นะรูหูรูตาจมูกลิ้นกายใจทุกทวารทั้งทวารล่างทวารบนทั้งรูขุมขนทั้งหมดทั้งมวล มันจะออกหมดเลยนะคะมันจะซึมออกนั่นเองเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะขณะนี้แม่ตั้งใต้ต้นไม้เนี่ยก็เป็นออกซิเจนเต็มร้อยเลยนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ออกซิเจนเยอะมากนะคะมันจะคาย ออกซิเจนให้เรานะเป็นมีพลังงานกัลปะอยู่ในนั้นด้วย สูดเข้าไปปล่อยออกสูดเข้าไปปล่อยออกที่ปล่อยออกคือคาร์บอนไดออกไซด์ที่ร่างกายเรา นะทำปฏิกิริยากับสารอาหารที่เรากินเข้าไปมันก็จะขับของเสียออกมานะคะ <coughs> มันทำหน้าที่ กระบวนการย่อยอาหารนั่นเองนะคะกระบวนการย่อยอาหาร น้ำอาหารอากาศแร่ธาตุทั้งหลายที่มันเอาเข้าไปเนี่ยนะมันก็ไปทำปฏิกิริยาจากนั้นมันจะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ถ้าเราไม่หายใจออกมามันก็จะอัดอั้นไว้ตรงนั้นแหละถ้าไม่ นะ สังเกตลมหายใจมันก็จะอัดแน่นไว้อยู่ข้างในนี่แหละฉะนั้นต้องขยันนะคะขยันค่ะแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมเข้าไปนะให้เต็มร่างกายแล้วก็ ดันออกมาบ้างนะคะ สูดลมเข้ายาวๆแรงๆลึกๆแล้วก็ดันออกมาสูดเข้าดันออกมาสูดเข้าปล่อยออกเป่าออกก็ได้ มันจะเร่งให้ร่างกายของเราสมบูรณ์นะคะ มันต้องใช้ตัวช่วยด้วยเพราะร่างกายเราแก่แล้วมันจะแข็งแรงเหมือนตอนวัยรุ่นหรือตอนเด็กๆก็ไม่ได้ นะคะถ้าเราวัยแก่อย่างนี้นะเหมือนแม่นี่วัย70แล้วเนี่ยก็ต้องขยันนะคะขยันขแมวท้องยืดตัวขึ้นแล้วก็สูดออกซิเจนเข้าไปให้มากๆให้มันไปทำหน้าที่นะคะจะฟอกธาตุฟอกขันธ์มันจะไม่ป่วย นะคะมันจะไม่ป่วยก่อนวัยนั่นเองแต่ว่าถึงเวลามันหมดอายุขัยมันก็ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณมันจะ แยกออกจากกันและสลายเข้าสู่ธรรมชาติโดยไม่ต้องป่วยนั่นเองอาจจะหลับตายไปเลยนะคะคือหมดอายุขัยแล้วอันนั้นน่ะมันไม่ต้องป่วยนั่นเองมันก็มีเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเราป่วยอยู่ก็แสดงว่าเรายังดูแลร่างกายไม่ดีหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเราก็ยังไม่ปล่อยมันยังมีอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นเราก็มาช่วยนะคะมาช่วยตัดกรรมตัดเวรตัดบาปอกุศลด้วยการ นำลมหายใจนำออกซิเจนที่มีกระปะนะแทรกอยู่ในออกซิเจนนั่นนะเข้าไป ทีๆบ่อยๆสม่ำเสมอ กัลปะเป็นพลังงานนิพพานเป็นพลังงานบริสุทธิ์อยู่ทั่วจักรวาลเลย อยู่ตามธาตุบริสุทธิ์ธาตุดินน้ำลมไฟอยู่ในพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะคะอยู่ในน้ำอยู่ใน ดินอยู่ในลมอยู่ในธาตุไฟอยู่ในทุกที่นะคะทั่วจักรวาลเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ มันจะทำให้ระบบนิเวศ สมบูรณ์นะคะ อากาศบริสุทธิ์นี้ หรือพลังงานบริสุทธิ์ที่ในร่างกายเราก็ทำขึ้นมาได้ก็คือด้วยการนำลมออกซิเจนนั่นแหละเข้าไปบ่อยๆทีๆนั่นเอง พระพุทธองค์ประทานลมหายใจให้มาเนี่ยทำไมเราไม่ฉุกคิด เราจะไปหา ตำราอะไรมาจากไหนล่ะเอาตำราลมหายใจนี่แหละให้แมวทองยืดตัวขึ้นสูดลมหายใจเข้าไปทีๆบ่อยๆ ไม่ต้องไปหาตำราครูบาอาจารย์ที่ไหนนะคะ ใช้ลมหายใจที่พระพุทธองค์ให้พระพุทธองค์เป็นครูให้เราแล้วนะคะ พระพุทธองค์เป็นครูบาอาจารย์ให้เราแล้วเป็นครูคนแรกเป็นเอกบุรุษ เป็นสัพพัญญูนะคะ ฉะนั้นเราอย่าไป ฝักใฝ่ในเรื่องที่ธรรมะปฏิรูปจากครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ทำให้ สร้างสังขารใหม่ผิดผิดสอนผิดผิดมามันก็มีมากมาย ที่ทำให้ต้องใช้เงินแลกนั่นเอง ทำไมต้องใช้เงินแลกล่ะ จิตบริสุทธิ์จิตสะอาดจิตพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยไม่ต้องใช้เงินแลกแต่ใช้จิตใช้ใจของเราแลก ใช้ชีวิตเป็นเดิมพันนะใช้ความตั้งใจนะใช้อิทธิบาทสี่ ฉันทาวิริยะจิตตวิมังสาใช้กายและจิตใช้รูปและนามเรานี่แหละ ใช้ขันธ์ห้าเรานี่แหละนะคะแลกเอานะคะแลกเอาความสะอาดบริสุทธิ์ ร่างกายมันก็จะสะอาดไปด้วยจิตใจก็สะอาดไปด้วยแค่เราเขม่าท้องยืดตัวขึ้นสูดลมเข้าไปสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มเสมอทำแค่นี้แหละ ร่างกายเราจะสะอาดบริสุทธิ์โรคภัยก็หายไปจิตใจมันก็จะไม่เป็นโรคประสาทโรคจิตโรค ขี้โกรธขี้หงุดหงิดขี้น้อยใจขี้ผิดหวังอะไรมันไม่มีแล้วนะคะ นะโรคซึมเศร้าอะไรทั้งหลายโรคแพนิคโรค ทุกอย่างแหละนะคะไมเกรนอะไรทั้งหลายเนี่ยอาจารย์โกเอนก้าก็รักษาไมเกรนด้วยลมหายใจนี่เองนะคะ ไปรักษาทั่วโลกเลยนะคะใช้เงินมากมายที่ท่านมีอยู่อาจารย์โกเอนก้าเป็นนักธุรกิจ นะหนุ่มอายุ20ปีก็ประสบ20กว่าปีนี่ก็ประสบความสำเร็จได้ธุรกิจเป็นเศรษฐีระดับแนวหน้าที่พม่าเลยนะคะ เป็นเศรษฐีระดับแนวหน้าเลยมีเงินมากมาย แต่ว่าเป็นโรคไมเกรนนั่นเองนะคะเพราะคิดแต่เรื่องเงิน เรื่องกำไรเรื่องขาดทุน นะพอ เวลาหนึ่งเนี่ย มันเกิดโรคไมเกรนขึ้นนะคะไมเกรนคือเกิดที่หัวนี่แหละปวดหัว เพราะว่าไม่อยู่ในลมหายใจมีแต่คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทอง นะทุกคนแหละนะคะถ้าคิดอย่างนี้มันก็จะเป็นโรค ไมเกรนโรคจิตโรคประสาทนั่นเองนะคะ พอเราเป็นอย่างนี้แหละอาจารย์โกเอนก้ามาฝึกเอาลมหายใจเข้าไปในจมูกนะคะตลอดเวลา เนี่ยเข้าคอร์สแรกไมเกรนหายเลยนะคะ10 วันจากนั้นก็เลย นะพาตนเองเข้าไปเพราะว่ามันเห็นนิพพานนั่นเองนะคะ จึงถูกแต่งตั้งนะอาจารย์อุบาขินแต่งตั้งให้อาจารย์โกเอนก้าเป็นอาจารย์ผู้ช่วยนะคะสอนวิปัสสนา สอนอานาปานสติและสอนวิปัสสนา อาจารย์ก็ได้มาจัดกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยในครอบครัวนะคะพาคนในครอบครัวปฏิบัติ เพื่อนของครอบครัวเพื่อนของตนเองก็ได้รู้ได้เห็นก็บอกต่อมาปฏิบัติทุกคนพอมาปฏิบัติมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งโรคกายและโรคจิตบอกต่อบอกต่อมันจึงขยายขึ้นขยายขึ้นขยายขึ้น อาจารย์โกเอนก้าก็จัดคอร์สขึ้นมาทีละ10 วัน10 วันตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างตรงโน้นบ้าง ใช้วัดบ้างใช้โบสถ์ของศาสนาคริสต์ใช้มัสยิดของอิสลามใช้ ที่ปฏิบัติของศาสนาอื่นๆต่างศาสนาใช้ทุกที่เป็นที่สูดลมกลั้นลมหายใจนะคะ เพราะลมหายใจเป็นสากลไม่ได้ล็อกไว้ศาสนาพุทธอย่างเดียวนะคะทุกศาสนามันหายใจ แม้แต่ผู้ที่ไม่มีศาสนา ก็ยังใช้ลมหายใจเพราะนะ ตัวนี้แหละที่พระพุทธองค์ประทานให้มาเนี่ยลูกศิษย์ลูกหานะคะสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้าก็ใช้ลมหายใจ นะปฏิบัติแล้วก็หลุดพ้นจากทุกข์แล้วก็สอนบอกต่อกันมารุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น เราจึงได้ นะฝึกวิชาอานาปานสติมาจนปัจจุบันนี้เองนะคะ ก็อย่าทิ้งนะคะอย่าทิ้ง นะอย่าทิ้งวิชาอานาปานสติขอให้ลูกๆทั้งหลายฝึกต่อเลยค่ะไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรนะคะขอให้ใช้กายและใจใช้รูปและนามใช้ขันธ์ห้านี่แหละนะคะขอให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่มีอิทธิบาทสี่ นะคะทำให้เราเข้าถึงนะฝั่งได้แน่นอนนะคะจงสำเร็จค่ะ